ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมของคนไทยอีกเกมหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า BackHome เดินกลับบ้านในทางสามแยก เรามาดูกันว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง เห็นรู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ตามหา Anomaly นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะผ่านเกมนี้กันหรือเปล่านะครับ ขนาดในไทยยังไม่ผ่านเลย ไปเล่นกันดีกว่าครับ Let's go ครับโอ้โห กระตุกกระตุกเฮ้ยกระตุกจังวะ อันนี้คือ อ๋อ ถ้าเจอผีให้ไปทางขวามือ โอ้โห ต้องทำให้ได้ 10 คะแนน หรือถ้าไม่ไหวก็ Alternate F4 โอเค Alternate F4 ออกกันเลยดีกว่าทุกคนปะหยอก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 เรามาดูกันว่าตอนแรกมันจะมีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะอะไร ซ่อมมือถือโดยช่างมิ่ง ไม่ได้ช่างแม่ง อะไรวะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปหากันต่อดีกว่า ตรงนี้อยากรู้จังว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้ามี anomaly สาธุครับ โอ้ เพลงดีมาก เพลงน่ารักว่ะ ตรงนี้ก็ปกติดีนะ ไม่มีอะไร ในนี้มี โอ้โอ้โห อันนี้ anomaly 1,000,000% What ไอ้เหี้ยจ่าเฉยจ่าเฉยเหรอ ฮะ หนีกันหนีกันหนีกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ อะไรอ่ะเมื่อกี้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ หน้าเขียวมาเชียวเลยนะ อันนี้ anomaly 3,000,000% ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีอะไร เหมือนจะปกติ ตรงนี้ก็ปกติดี ไม่มีอะไร อันนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ช้างมาได้ยังไงกันนะ anomaly แน่นอน มันจะลงมาปะ ไม่ลงมาใช่ไหม ไม่น่าลงมานะ อันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มี anomaly ครับ แน่นอน 100% อันนี้ไม่มีอะไร เอ๊ะ Welcome to Skibidi Toilet Baku My Dudes เหรอ
Welcome to Skibidi Toilet Baku my dudes.
โอ้ ว้าว อะไรมาราธอนเหรอ ว่าแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม โอ้ อะไรอะไรวิ่งเหรอ วิ่งเหรออ๋ออ๋อโว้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 ไม่มีอะไรตามหลังใช่ไหม ไม่มีอะไรตามหลังนะ ชิลไปไหมอ่ะ โอเค โอเค เลี้ยวซ้าย ไม่มีอะไรตามมาใช่ไหม ใช่เหรอ โอ้โห ไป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  ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอ้ติงต้องระมัดระวังนิดนึง ระมัดระวังระมัดระวังเฮ้ย แพ้เลยเหรอ โอ้ my god ไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวมันขยับได้มันขยับได้ไปก่อนไปก่อนไปดีกว่าไปดีกว่า ตรงนี้โอ้ ใครโทรมาน่ะ ครับสวัสดีครับ อะไรอ่ะ อะไรโทรมาแค่เนี้ย อ๋อเดี๋ยวนะซื้อลอตเตอรี่เหรอครับพี่เอาตัวไหนครับยกอกอึ๊บ เอ๋ป้ายมันดูใหญ่ไปไหม Anomaly 100% อันนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ไม่มี Anomaly แน่นอนผ่านชัวร์ๆ 100% เป็นไงล่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวรถมันคว่ำได้ยังไงกัน Anomaly แน่นอนโอเคเจ็ดแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมวะคิดว่าไม่มีนะหลังรถก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไร อยากรู้จังเลยว่าตรงนี้มีโอ้โหเกือบล่วงจะมีอะไรหรือเปล่านะเกาะหลังคาแต่ตอนนี้ผมคิดว่าไม่มี Anomaly 100% ไอ้เรียบร้อยแปดแล้วแปดแล้ว อะไรอ่ะ ไปดีกว่าอะไรวะเต้นเฉยอะไรเนี่ย มันมืดๆปะใช่ไหมมันมืดๆเหมือนไม่มีไฟเลยอะ อะไรอะ ตัวเชี่ยอะไรอะอะไรอะให้ผมทำอะไรอะมีเสียงไก่ด้วยหยิบไก่เหรอ โอ้ หยิบไก่ไปทำไมอะเอ้ยเสียงมันใกล้เสียงมันใกล้แล้ว ไก่แล้วตัวที่สอง ให้เอากี่ตัวกี่ตัว โอ้ โอ้ ดูเหมือนว่าผีเราจะติดนะครับโอเคโอเค อยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นไปนะอย่าขยับนะอย่าขยับนะอ๋อนี่ไง ไก่5ตัวอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวผมขออนุญาตหาไก่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งมานะ เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวที่เท่าไหร่แล้วนะไก่อยู่ไหนอ๋อนี่ตัวที่4ป้าอยู่ตรงนั้นนะ น่ารักมากเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้าครบแล้วเหรอไปเลยไปด่วนอันนี้โอ้อะไรอีกอะไรวะอะไรวะ โอ้มันเร็วอยู่เนี่ยมันเร็วอยู่เนี่ย โอ้ยมันเร็วมันเร็วมันเร็ว เฮ้ยมันตอนแรกเขาดูอยู่นึกว่ามันจะลำมาดู อ๋อมันลอยมามันลอยมา โอเคชิวว่ะเฉยๆโอ้โห กว่าจะผ่านฉันเหนื่อยเหลือเกินเมื่อไหร่ฉันจะผ่านคืนนี้ไปได้สักทีนะตรงนี้ไม่มีอะไรนะหยุดตรวจอันนี้ก็โพลิสตรงนี้ก็ ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ฮะมันไม่มีเอ้ยเดี๋ยวมันแปลกๆผมว่าแปลกๆไม่ใช่แล้วโอเค anomaly แน่นอน 100% ครับ ไม่มีอะไรนะดูเหมือนว่าจะเคลียร์นะ ใช่ไหม แปลละแปลละ
เคยอยู่มามีเสียง
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหมือนจะมีร้านผลไม้หรือเปล่าใช่ไหม มุ่งเลยฮะไม่มี anomaly ไม่ชัวร์เลยวะแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีนะตรงนี้ไม่มี เฮ้ผมว่ามันไม่มีไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เอ๊ะเล่นน้ำเย็นดีไหมลองไปดูดิเผื่อว่ามันจะ เอ้าหายเฮ้ โอ้โหเริ่มใหม่เหรอโอ้ my god โอเคเรามาถึงที่9แล้วอีกครั้งเดียวครั้งสุดท้ายขอละขอเน้นๆละตาสุดท้ายละจะผ่านละโอ้โหกว่าจะผ่านผมเหนื่อยมากเลยต้องผ่านผมว่าเกมนี้ผมต้องผ่าน ตรงนี้ก็เคลียร์นะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ปกติใช่ไหมปกติ ตรงนี้ก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไร พระก็ไม่มีอะไรรู้สึกได้ ตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรปะ ป้ายก็เหมือนเดิมพอยิ่งดูยิ่งแบบเหมือนจะมีอะไรแปลกแต่มันก็ไม่น่ามีอะไรแปลกไหมอะผมคิดว่ารอบนี้ไม่มี anomaly แน่นอนผ่านแน่นอนผมว่าจบแล้วไม่มีครับไม่มีแน่นอนจบผมว่าจบผมยืนยันว่าจบแน่นอน ฮะ โอ้ ในที่สุดทองก็สามารถออกจากวังวนประหลาดได้แล้วก็เดินทางได้ โดยสวัสดิภาพวิ่งเข้าไปไอ้ทอง ผ่านแล้ว เก่งมากเจ้าทอง แกเป็นคนเก่งมากยกนิ้วให้เลยเอ้เก่งมากทุกคนเก่งมาก เราผ่านแล้วเย้ผ่านแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับเกม BackHome หรือเดินทางกลับบ้านในทางสามแยกหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Happy New Year นะครับทุกคน bye bye สวัสดีครับ